สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้าน อร่อยในย่านเกาะเสม็ดที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าชอบบรรยากาศสุดชิลและอาหารอร่อย ร้านเหล่านี้จะทำให้คุณติดใจ จากอาหารทะเลสดๆ จนถึงเมนูเด็ดที่คุณต้องลอง อยากรู้ไหมว่าร้านไหนจะได้อันดับหนึ่ง อย่าลืมติดตามจนจบนะครับ
ร้านอันดับ สิบ ที่เราต้องพูดถึงคือ Restaurant ฟีลกู๊ด ร้านอาหารกึ่งผับที่มีบรรยากาศ สบายๆ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอาหารที่นี่อร่อยมาก โดยเฉพาะเมนูผักโขมอบชีส หมูกรอบทอดน้ำปลา และยำแซลมอนที่หลายคนติดใจ ที่นั่งกว้างขวาง ไม่แออัด พร้อมมีดนตรีสดให้ฟังเพื่อผ่อนคลาย ช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับมื้ออาหารของคุณ พนักงานบริการดี และเป็นกันเอง พวกเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัว ที่จอดรถก็มีเพียบ ทำให้คุณสามารถมาเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย เมื่อมาที่นี่แล้ว คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร อย่าลืมโทรจองโต๊ะไว้ก่อนนะ เพราะความอร่อยรอคุณอยู่
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ เก้า ศาลาลุงพล ตั้งอยู่ริมหาดสวนสน มีบรรยากาศสุดชิล และลมเย็นพัดโชยตลอดทั้งวัน ชวนให้คุณนั่งเล่นในเปลนอน หรือโต๊ะชายหาดได้อย่างสบายใจ ที่นี่มีอาหารทะเลสดสดจัดจ้าน โดยเฉพาะปลากระพงทอดน้ำปลา ที่กรอบนอกนุ่มในยำก็น่าสนใจ แม้จะยังไม่ถึงขั้นเทพ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนหมึกย่าง ก็ต้องลองน้ำจิ้มอาจจะไม่สุดแต่รสชาติอาหารรวมๆบอกเลยว่าอร่อยมาก วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับการพักผ่อนและนั่งกินอาหารอย่างมีความสุข ถ้าคุณมองหาร้านอาหารที่ให้ทั้งรสชาติ และบรรยากาศศาลาลุงพล จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ แปด ป้าจิ๋วสุดยอดห่อหมก คือจุดหมายที่คุณต้องไม่พลาด ห่อหมกที่นี่อัดแน่นไปด้วยเนื้อปลาชิ้นโตๆ และรสชาติจัดจ้านที่ใครได้ลอง แล้วต้องกลับมาซ้ำ นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดๆอีกเพียบ ทั้งกุ้งผัดสตอ และข้าวผัดปูอร่อยจนลืมไม่ลง อย่าพลาดห่อหมกย่างหอมๆ ที่ทำให้คุณต้องน้ำลายไหล ที่นั่งสบายทั้งในห้องแอร์และด้านนอก แถมมีที่จอดรถสะดวกสบายมากมาย ให้คุณมาอร่อยกันแบบไม่มีสะดุดมาที่นี่ครั้งเดียวไม่พอ ต้องกลับมาลองอีกหลายๆเมนู ยิ่งได้ชิมกับน้ำพริก เผ็ดสะใจ บอกเลยว่า อร่อยสมคำร่ำลือ ต้องไปให้ได้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ เจ็ด ที่ไม่ควรพลาดคือ ร้านอาหารทะเลซีฮอร์สอยู่ในย่านนี้ที่บรรยากาศ ดีสุดๆ อาหารที่นี่อร่อยมาก จนคุณอาจจะต้องหยุดพูดคำว่า อร่อยสักแป๊บ เพื่อให้รสชาติซึมซับเข้าไปในหัวใจ นอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว ยังมีวิวที่สวย จนจึ้งตา และพนักงานบริการดีเยี่ยม พวกเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านของตัวเอง ทุกจานที่เสิร์ฟมานั้น เต็มไปด้วยความใส่ใจ สัมผัสได้ถึงความรักในอาหาร อย่าลืมลองกาแฟที่บาริสต้าทำให้ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังช่วยเพิ่มพลัง ให้คุณไปตะลุยต่อในย่านนี้ได้อย่างสบาย ร้านนี้เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว มาแล้วจะประทับใจจนอยากกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ หก ในย่านนี้คือร้านอาหารทะเลซีฮอร์สที่ทำให้คุณได้สัมผัสกับรสชาติอาหารสวีเดนแท้ แท้ที่เจ้าของร้านเป็นคนสวีดิชจริงๆ และไม่ต้องกังวลเรื่องทะเล เพราะที่นี่มีเมนู Swedish food ที่ไม่เหมือนใคร พิซซ่าโฮมเมดและเคบับที่นี่คือที่สุดของความอร่อย คุณจะต้องอยากกลับมาลองอีกครั้งแน่นอน นอกจากนี้ยังมีอาหารไทยอิตาเลียนให้เลือกสรรอีกมากมาย ทุกวันอาทิตย์มีเมนูพิเศษที่เต็มไปด้วยความคุ้มค่าและรสชาติที่จัดจ้าน ถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์อาหารที่ไม่เหมือนใคร ร้านนี้คือคำตอบ มาระยองต้องแวะค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ ห้า ในย่านบ้านทะเลเพ คือครัวบ้านทะเลเพ ที่มีชื่อเสียงด้านอาหารทะเลสดใหม่ และรสชาติอร่อยมาก บรรยากาศริมทะเลสุดฟิน เหมาะแก่การมานั่งกินเล่นกับเพื่อน หรือครอบครัว เมนูที่ไม่ควรพลาดคือ กุ้งแช่น้ำปลา และผัดไทย กุ้งที่รสชาติเป็นเอกลักษณ์และอร่อยมาก พนักงานบริการดีอ่อนหวาน ถามไถ่ตลอดทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ที่นี่มีวิวทะเลสวยๆ ให้ชมสั่งอาหารไม่ค่อยนาน แถมราคาก็ไม่แพงอีกด้วย ถ้าอยากสัมผัสอาหารทะเลสดใหม่ในบรรยากาศดี ต้องมาที่ครัวบ้านทะเลเพ รับรองไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ สี่ ในย่านนี้ที่ต้องแวะคือ Jump at Sea Cafe สุด cute ที่เสิร์ฟความอร่อยทั้งวัน เมนูเด็ดอย่างแฮมชีสแซนด์วิชชีสเยิ้ม ชีสเยิ้ม หรือเค้กมะพร้าวแสนอร่อยที่ต้องลอง และบรรยากาศน่ารักแบบ British ที่มีมุมถ่ายรูปเพียบ อยู่ในย่านหาดทรายแก้ว แค่เห็นร้านสีฟ้าสดใส ก็รู้สึกสดชื่นแล้ว เปิดประตูเข้าไป ก็จะพบกับความสวยงามที่ไม่แพ้ร้านในกรุงเทพเลย กาแฟหอมเข้มข้น และครัวซอง กรอบนอกนุ่ม ในทำให้คุณต้องกลับมาซ้ำ แนะนำให้มาเช็คอินที่นี่กันนะคะ บรรยากาศสบายๆ เหมาะกับการนั่งชิลกับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบเค้กและกาแฟดีๆ ร้านนี้ คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสามในย่านนี้ต้องยกให้ส้มตำลุงกบที่โด่งดังด้วยรสชาติ ส้มตำแท้แท้ที่คุณต้องลอง คอหมูย่างและไก่ย่างที่นี่อร่อยมาก จนคุณจะอยากสั่งซ้ำแน่นอน แค่คิดถึงน้ำจิ้มก็ทำให้หิวขึ้นมาแล้ว เมนูลาบทะเลแซ่บจัดเต็มหมึกและกุ้งลวกสดใหม่ กินแล้วฟินสุดๆ ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของร้านนี้อยู่ที่ความเข้มข้นของรสชาติ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ ไทยแท้ๆ อย่าลืมสั่งตำไทยไข่เค็มที่มีรสชาติสุดแปลกใหม่ หรือจะเลือกตำปลาร้ารสชาติกลมกล่อมก็ไม่ผิดหวัง ร้านนี้มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร และแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่คนรักอาหารต้องไปสัมผัส
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาด คือ รีฟบาร์ แอนด์ Restaurant ร้านอาหารเก๋ที่ตั้งอยู่ ริมหาดทับทิม บรรยากาศดีเยี่ยม มีโซนบาร์ที่นั่ง ดื่มสวยๆ พร้อมชมการแสดงควงไฟสุดตื่นเต้น เมนูอาหารที่นี่เป็นลูกผสมระหว่างไทยและตะวันตก วัตถุดิบสดใหม่ไม่ว่าจะเป็นยำหัวปลีที่มาพร้อมลิ้นจี่ หรือแกงเผ็ดปลากระพงที่มีผลไม้ตัดรส ทุกคำที่ทานคือความอร่อยที่ลงตัว พิซซ่า แป้งบางกรอบกับชีสแน่น ๆ คือไฮไลท์ที่คุณต้องลอง และอย่าลืมเก็บภาพสวยๆสำหรับเช็คอินบนโซเชียล ร้านนี้เต็มไปด้วยความสดชื่น และความสนุกสนานที่รอให้คุณไปสัมผัส
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งคาซาบลังกา อยู่ในย่านเกาะเสม็ด เป็นคาเฟ่ที่ไม่ควรพลาด ที่นี่มีไอศกรีมอร่อยมาก และเครื่องดื่มเย็นๆที่คัดสรรมาอย่างดี บรรยากาศดีๆ บริการเยี่ยมจากเจ้าของร้านที่ใจดีและเป็นมิตร ไม่ว่าจะนั่งในโซนแอร์เย็นสบาย หรือนอกระเบียงชมวิวทะเล ร้านนี้มีให้เลือกตามใจชอบ นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปน่ารักรักอัปเดตโซเชียลได้สวยๆแน่นอน เมนูอาจไม่มาก แต่รับรองว่าอร่อยทุกจาน บรรยากาศไม่พลุกพล่าน ทำให้คุณได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริง ต้องมาที่คาซาบลังกา แล้วจะรู้ว่าทำไมถึงได้อันดับหนึ่ง
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร